สวัสดีครับ น้องๆหนูๆคนดูทางบ้านนะครับ อายเฮอเรอร์นะฮะเนี่ยเลย ชาลีผีร้าย ออกมาหลอกหลอนแล้วนะครับ โอ้ยเจ้าชาลี ออกมาหลอกหลอนนะ ชาลีผีร้ายโรงพยาบาล ผีเฮียน ผีเฮียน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  แมป โอ้ยมึนงง มึนงงแล้วนะครับ กินอะไรเข้าไป อ้าว กินอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้ยโซซัสโซเซเลย โอ้ย อายเฮอเรอนี่ หุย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  ชอรีติดสปีด ท่าไม่ดีแล้ว เข้าประตูก่อน โอ้ย นายออกมาเลยชาลี เฮ้ยอะไรอะไรอะไร ชาลีมาแล้ว โอ้ย ชาลีมาจากไหนเข้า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  อุ้ยนั่นไง เห็นชาลีไหมน่ะโอ้ชาลีไปแล้วชาลี ชาลีติดสเปรด โอ้ยมึนงงอีกแล้วไม่น่ากินเลย โอ้ยฉันดื่มอะไรเข้าไป ไม่อยากจะเจออะไร โอ้ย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  ร้อนมากนี่เลย ส่องเข้าไป เฮ้ยสงสัยชาลีจะมานะเนี่ย ชอลงชาลี เฮ้ยเข้าห้องนั้นออกห้องนี้ ไม่กินแล้วยายเอ้ยเจอเจอสองขวด นี่เจอ สองขวดเลย แล้วก็เดิมนะสวบ โอ้ดวงตาเห็นธรรม เชื่อมจิต เฮ้ยดวงตาเห็นธรรมแล้วนะ โอ้ยถุงเงินเต็มไปหมด อุ้ยวิ่งเว้ย เชื่อมจิต ไปชั้นบนดีกว่า อ้ายตามมาติดติดเออ โอ้ยชาลี ชาลีเชื่อมจิต เฮ้ยเจ้าชาลีมันหลอกหลอนนั่นเนี่ย นี่กินสีแดงแล้ว กินสีแดง แล้วก็สีแดงโอ้ยดวงตาเห็นธรรมอีกแล้ว โอ้ยดวงตาเชื่อมจิต เนี่ยเราเห็นเต็มไปหมด ไม่มีเลยนะข้างบนเนี่ย เชื่อมจิตเลยนี่ เก็บสิ เฮ้ยชาลีทะลุทะลุโอ้ยชาลีชาลีไปไหนเนี่ยชาลี ชาลีทะลุมิติ โอ้สว่างมากเลยห้องนี้ สีสันสดใสเลย อือฮึ สีสันสดใส เฮ้ยไปทางไหนเนี่ยฉันเริ่มงง โอ้ยห้องนี้มันมืดนะเนี่ย เดี๋ยวมืดเดี๋ยวสว่าง โอ้ยถุงเงินเต็มไปหมดเลย เฮ้ย สุดยอดไปเลยฮะ ว้าวสุดยอดไปเลยฮะ อ่ะเฮ้ย เนี่ยชาลีใช่ไหมเนี่ย ดูนี่สิฮะ เฮ้ยมาอ่ะอ่ะเออดูนี่สิฮะ สุดยอดไปเลย คุณผู้ชม ตายเลยนะเนี่ยเฮ้ย